สวัสดีครับกลับมาพบกับผมศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์ในรายการ Overview ประจำวันนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาข่าวข่าวหนึ่งซึ่งเป็นข่าวใหญ่มากในโซเชียลมีเดียและเป็นข่าวซึ่งใครเห็นก็ตกตะลึงไม่ใช่ตกตะลึงในแง่ชื่นชมแต่ว่าตกตะลึงในแง่ความสกปรกตกตะลึงในแง่ความวิตถารตกตะลึงในแง่ความสงสัยว่าทำไมเมืองไทยมาถึงจุดนี้แล้วนั่นคือภาพของการจัดกิจกรรมรับน้องนะครับที่มหาวิทยาลัยซึ่งตอนนี้เปิดเผยแล้วว่าคือราชภัฏมหาสารคามเป็นภาพของการปาของคล้ายๆกับการปาอุจจาระไปยังนักศึกษารุ่นน้องหลังจากนั้นวันนี้เมื่อวานนี้ก็มีภาพอีกภาพหนึ่งเผยแพร่มาเป็นภาพของการรับน้องเหมือนกันนะครับที่ น่าจะเป็นคณะวิศวะของราชภัฏมหาสารคามเช่นเดียวกันเป็นภาพของการให้เด็กผู้ชายด้วยกันเนี่ยมานอนเรียงกันแล้วเอามือล้วงเข้าไปในเป้ากางเกงจับอวัยวะเพศกันนะครับเป็นการมีคำวิพากษ์วิจารณ์มากมายมหาศาลแล้วก็ทางมหาวิทยาลัยก็มีการดำเนินการเพื่อแก้ปัญหาดังกล่าวแล้วเดี๋ยวเราจะคุยกับอธิการบดีของราชภัฏมหาสารคามนะครับท่านเป็นรักษาการอยู่ตอนนี้คืออาจารย์วุฒิพลฉัตรจรัสกูลว่าเกิดอะไรขึ้นที่ราชภัฏมหาสารคามรับน้องแบบนี้เกิดมาได้ไงมหาวิทยาลัยจะดำเนินการยังไงต่อไปสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับอาจารย์ศิโรตม์ครับ
ครับอาจารย์ครับตกลงตอนนี้เนี่ยเรื่องรับน้องไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เอกดนตรีที่มีการปาของเหมือนเรื่องคล้ายๆอุจจาระหรือว่าที่วิศวะที่มีการให้เด็กมานอนเรียงกันแล้วจับล้วงเข้าไปในอวัยวะเพศกันเนี่ยตอนนี้ในส่วนของมหาวิทยาลัยดำเนินการไปถึงไหนแล้วครับอาจารย์
ครับ ครับในส่วนนี้นะครับก็ต้อง เรียนว่าเรื่องเนี่ยถูกเผยแพร่เมื่อวานนี้ทางโซเชียลมีเดียนะครับ
ครับ
แล้วคราวนี้เนี่ย เมื่อวานนี้ช่วงเย็นเนี่ยทางท่านคณบดีทั้งสองคณะเนี่ยก็ได้เรียกนักศึกษาที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาสอบถาม แล้วก็พูดคุยเบื้องต้นแล้วเมื่อวานนี้ตอนเย็น แล้ววันนี้เนี่ยเราก็ได้ให้นักศึกษาเนี่ยพร้อมกับทางผู้บริหารของคณะที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาชี้แจงข้อเท็จจริงกับผู้สื่อข่าวครับผม
ครับ ตอนนี้อาจารย์ได้คุยกับนักศึกษาที่เป็นคนก่อเหตุไม่ว่าจะเป็นเรื่องปาของซึ่งเหมือนอุจจาระหรือว่า นักศึกษากลุ่มที่มีภาพเรื่อง ล้วงเข้าไปในเป้ากางเกงกันได้คุยกับเด็กกลุ่มนี้ทั้งสองกลุ่มแล้วใช่ไหมครับ
ได้พูดคุยแล้วครับผม
เด็กเขาอธิบายว่าการกระทำทั้งหมดเกิดขึ้นมายังไงครับอาจารย์
คือขั้นที่หนึ่งนะครับทางเด็กเนี่ยก็ยอมรับว่าเขาได้กระทำการดังกล่าวเนี่ยจริง
ครับ
ซึ่งเป็นเรื่องที่เขาบอกว่าเขาทำ ไปในเรื่องของเพื่อความสนุกสนานซึ่งเขาไม่ทันได้คิดว่าจะเกิดผลกระทบตามมาอย่างนี้แล้วทางผมเนี่ยก็ได้คุยกับนักศึกษาทั้งสองกลุ่มเลย
ครับ
เมื่อเช้านี้โดยเราเรียกคุย แล้วเขาก็บอกว่าเขาก็พร้อมที่จะยอมรับกับสิ่งที่เขาทำขึ้นครับ
ครับ แล้วการที่เขาบอกว่าเขาพร้อมยอมรับกับสิ่งที่เขาทำขึ้นมันหมายถึงอะไรเขาพร้อมจะขอโทษหรือเขาพร้อมจะให้มหาวิทยาลัยลงโทษเขาในทางวินัยหรือว่าเขาพร้อมหากจะมีการดำเนินการไปทางอาญาอะไรต่างๆนั้นนะคำว่าเขาพร้อมยอมรับผิดเขาหมายถึงอะไรครับอาจารย์เด็กกลุ่มนี้
คือเขาพร้อมหนึ่งเขาพร้อมที่จะขอโทษต่อสิ่งที่เขาทำขึ้นนะครับสองก็คือพร้อมที่จะรับการลงโทษ
ครับ
จากทางมหาวิทยาลัยแต่ว่าทางเรื่องของอาญาเรื่องแบบนี้เราไม่ได้พูดกันครับ
ครับ
ใช่ครับ
แล้วเท่าที่อาจารย์ประเมินเนี่ยคือผมเข้าใจว่าตอนนี้อาจารย์ตอบเรื่องนี้ยากเพราะอาจารย์มีฐานะอธิการบดีด้วยแล้วก็เป็นอาจารย์ด้วยแต่อาจารย์อยู่กับเด็กมานานเนี่ยอาจารย์ประเมินว่าเด็กไม่รู้จริงๆหรือไงว่าการรับน้องลักษณะนี้เอาของสกปรกไปปาไปเขวี้ยงบังคับให้น้องกินหรือว่า นอนเรียงกันจับอวัยวะเพศกันไปกันมาเนี่ย มันล้ำเส้นเด็กไม่รู้จริงๆครับอาจารย์
ผมเชื่อว่า เขารู้นะครับว่าเขามี limit ที่ทำได้ขนาดไหนแต่ด้วยความเป็นนักศึกษาเป็นวัยรุ่นแล้วก็เป็น
ครับ
สิ่งที่เขาคิดว่าเขาทำได้
ครับ
ครับ คือถ้าให้เรียนตามข้อเท็จจริงเนี่ยผมมองว่าเด็กก็รู้อยู่นะครับว่าสิ่งเหล่านี้ไม่น่าจะทำ
แล้วครับ
ครับ
ทีนี้ถ้าเกิดอาจารย์ประเมินว่าเด็กรู้อยู่แต่ฝั่งเด็กพยายามบอกว่าเป็นความผิดที่ตัวเองไม่รู้ว่ามันผิดเนี่ย จะจัดการเรื่องนี้ยังไงในเรื่องซึ่งเด็กอ้างว่าไม่รู้แต่เรารู้อยู่แก่ใจว่าเด็กวัยขนาดนี้วุฒิภาวะขนาดนี้น่าจะรู้มันล้ำเส้นไปเพราะว่าเด็กแบบนี้ถ้าให้เขาโดนลักษณะเดียวกันผมเชื่อว่าเขาก็คงไม่อยากโดนเหมือนกันอาจารย์จะบริหารไอ้ความขัดกันเองสองเรื่องนี้ไงมันยากมากนะครับ
ครับในประเด็นแรกนะครับผมคงจะต้องเรียนว่า คือหนึ่งเนี่ย
ครับ
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากการที่ถูกเผยแพร่การที่ถูก ผู้ใช้ สังคมออนไลน์เนี่ยเข้ามาให้ความเห็นต่างๆนานาเนี่ยณวันนี้เนี่ย นักศึกษาเองเนี่ยก็รู้สึกผิดจนรู้สึกผิดว่าจน เขาเครียดเรื่องนี้คือสิ่งที่ผมพบเมื่อเช้านี้ที่ผมได้พูดคุยกัน
อืม ครับ ครับ
นะครับ ประเด็นที่สองคือถามว่าเรื่องที่เหมือนกับว่ารู้แล้วแต่พยายามล้ำเส้น
อืมครับ
เรื่องนี้เนี่ย เรา ทางมหาวิทยาลัยเนี่ยเราก็ได้มีการทั้งพูดคุย อย่างไม่เป็นทางการทั้งมีการออกประกาศที่เป็นทางการ นะครับ
ครับ
ซึ่งเรื่องทั้งหมดเนี่ย ผม ก็จะต้องขอเรียนกับทางท่านผู้ชมกับทางสังคมว่าก็เป็นเรื่องที่ทางเราเนี่ยพยายามควบคุมนะครับแต่ทางนักศึกษาก็อาจจะมีความพยายามของเขา แล้วในส่วนนี้เนี่ย ในความรับผิดชอบเนี่ยในถ้าท่านได้ติดตามเรื่องทางโซเชียลมีเดียมันก็จะมีประกาศตัวหนึ่งที่เขานำไปเผยแพร่กันเนี่ย
ครับ
ถ้าท่านดูดีๆเนี่ยมันเป็นความรับผิดชอบร่วมกันของผู้บริหารของคณาจารย์
อืม ครับ
บุคลากรหลักสูตรสาขาทุกอย่างทุกคนต้องรับผิดชอบร่วมกัน แล้วณประเด็นนี้เนี่ยถ้าถามว่าเด็กรู้แล้วเหมือนจงใจที่จะบิดเบือนกิจกรรมไปเนี่ย มาถึงวันนี้เนี่ยผมก็มองว่า ทางมหาวิทยาลัยเนี่ยก็คงจะต้องทำการปรับเปลี่ยนนะครับแต่ถ้าเกิดจะต้องให้มีการชี้ชัดว่า
ครับ
คุณผิดมหันต์คุณจะต้องได้รับการลงโทษซึ่งเรื่องต่างๆเนี่ยผมอาจจะต้องขอให้เราให้โอกาสกับนักศึกษาแต่ถามว่ามีการลงโทษไหมก็คงจะต้องมีการลงโทษเพราะตามระเบียบของมหาวิทยาลัยเนี่ยมีวินัยนักศึกษาที่ควบคุมอยู่
ครับอย่างนั้น
มีบทลงโทษ
ครับ
7ระดับครับ
ในแง่ระเบียบของมหาวิทยาลัยเนี่ยกรอบการลงโทษเฉพาะทางวินัยในส่วนมหาวิทยาลัยในเด็กกลุ่มนี้มันไปไกลที่สุดได้ถึงขนาดไหนครับอาจารย์
ถามว่าถ้าพูดถึงนะครับถ้าพูดถึง
ครับ
ระดับของความเลวร้ายเนี่ยเราให้มาตั้งแต่มีการตักเตือน
ครับ
มีการตัดคะแนนความประพฤติมีการภาคทัณฑ์ทำทันบนมีการชดใช้ค่าเสียหายมีพักการศึกษามีระงับปริญญามีพ้นสภาพนักศึกษา
ครับ
ซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยณวันนี้นะครับเด็กได้ยอมรับผิด
ครับ อืม ครับ
แล้วก็ด้วยหลักการที่ปรากฏต่างๆเนี่ย เขาบอกว่าเขายอมรับผิดเขารู้สึกเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นซึ่งผมยืนยันว่าจากการที่ได้พูดคุยการที่ได้ ดูปฏิกิริยา reaction ต่างๆของเขาเนี่ย ผมเชื่อว่าเขารู้สึกเสียใจจริงเรื่องนี้ไม่ใช่ผมเข้าข้างนักศึกษานะครับ
ครับ ครับครับอาจารย์ครับ
ไม่ได้เข้าข้างอะไรครับ
ครับผมถามอาจารย์คำถามสุดท้ายสั้นๆว่าถ้าสถานการณ์การรับน้องจริงๆมันเป็นปัญหาแบบนี้ทุกมหาวิทยาลัยในช่วงนี้ครับมีข่าวแบบนี้ทุกปีอยู่แล้วเนี่ยถึงเวลาไหมที่มหาวิทยาลัยเนี่ยจะสั่งให้ยุติกิจกรรมรับน้องอย่างสิ้นเชิงไปเลยไม่อย่างนั้นก็จะเกิดปัญหาแบบนี้ทุกปีทุกที่แล้วอาจารย์หรืออธิการบดีทุกที่ก็ต้องมาตอบคำถามแบบนี้ซึ่งผมรู้ว่าทุกท่านก็อึดอัดใจ
กิจกรรมรับน้องโดยพื้นฐานถ้าเราไม่มองวิธีการ
ครับ
นะครับซึ่งเป็นประเด็นกันตอนนี้ผมมองว่ามันเป็นกิจกรรมที่ทำให้รุ่นพี่รุ่นน้องได้รู้จักกัน
ครับ
แล้วชีวิตการดำรงอยู่ในสังคมเขาเนี่ยเขาต้องการความรู้จักต้องการ ความสัมพันธ์ในกลุ่มของเขา
ครับ
แต่ตัวกิจกรรมเนี่ยเป็นเรื่องที่เราต้องควบคุมแล้วเราต้องหาวิธีการที่ควบคุมให้ได้ 100%
ครับ
ครับ
ครับเพราะฉะนั้นก็คงจะต้องมีกิจกรรมต่อไปมหาลัยก็ต้องเหนื่อยกับการตอบคำถามแบบนี้ต่อไปอีกหลายปีนะครับอาจารย์
เราจะต้องยอมเหนื่อยครับเพื่อให้สิ่งเหล่านี้มันสมบูรณ์
ครับ ครับครับครับ
ครับ
ขอบคุณอาจารย์มากนะครับเอาใจช่วยครับ
ครับท่านศิโรตม์ครับสวัสดีครับผม
ครับนั่นคือความเห็นนั่นคือคำอธิบายเรื่องเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดในมุมมองของอาจารย์วุฒิพลฉัตรจรัสกุลท่านเป็นรักษาการอธิการบดีราชภัฏมหาสารคามเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะคุยกับอีกฝั่งหนึ่งนะครับเป็นฝั่งซึ่งไม่เห็นด้วยกับกิจกรรมรับน้องไม่เห็นด้วยกับเรื่องโซตัสเป็นแอดมินเพจ anti โซตัสซึ่งออกมาเปิดโปงเรื่องนี้เดี๋ยวจะคุยว่าในประสบการณ์ของคนทำเพจเรื่องนี้ตามเรื่องนี้มานานมากเนี่ยเขามองเรื่องการรับน้องทั้งหมดว่ายังไงบ้างคุยกันช่วงหน้าครับ เมื่อสักครู่นี้เราคุยกับอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามไปถึงเรื่องปัญหาของการรับน้องเรื่องของการแก้ปัญหาซึ่งท่านมองว่ายังไงที่สุดแล้วการจัดกิจกรรมรับน้องก็คงจะต้องมีต่อไปแต่ต้องป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาแบบนี้ขึ้นมาอีกต้องทำให้ได้ระดับ 100% ด้วยซ้ำไปแต่เดี๋ยวเราจะคุยกับแอดมินเพจหนึ่งซึ่งทำเรื่องการรับน้องมานานแล้วเป็นคนคนหนึ่งซึ่งเผยแพร่ข่าวสารเรื่องของการรับน้องที่มีการใช้ความรุนแรงมีพฤติกรรมซึ่งไม่เหมาะสมหลายต่อหลายเรื่องนะครับคุยกับแอดมินเพจ Anti Sotus นะครับคุณเออยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีครับคุณเอครับ
สวัสดีครับ
ครับคุณเอตามเรื่องการรับน้องมานานชื่อเพจชัดเจนอยู่แล้วว่าไม่เห็นด้วยกับการรับน้องที่มีปัญหาแบบลักษณะนี้ฟังมุมมองฟังคำชี้แจงของมหาวิทยาลัยส่วนใหญ่เวลามีเหตุแบบนี้เขาชี้แจงแบบคล้ายๆกันหมดว่าจะหาทางป้องกันอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ก็ส่วนมากก็จะมาในลักษณะแบบนี้ครับ ก็คือว่า
ครับ
ก็จะตอบในลักษณะที่ว่าเราได้มีการลงโทษแล้ว ซึ่งการลงโทษอาจจะหนักเบาไม่เท่ากันนะครับแล้วก็
อืม ครับ
ในเชิง practical แล้วเนี่ยการลงโทษมันเป็นอะไรที่มันเป็นปลายเหตุ แล้วก็ นิสิตนักศึกษาส่วนใหญ่เนี่ยไม่ค่อยได้ให้ความสำคัญหรือพูดง่ายๆคือไม่เกรงกลัวต่อโทษพวกนี้ด้วยซ้ำไป
ครับ แสดงว่าเป็นปัญหาที่โทษเบาเกินไป
อาจจะไม่ใช่ครับเรามองในมุมมองของการป้องกันมากกว่า
อืมครับ การป้องกันต้องทำยังไงครับเพราะว่าผมคุยกับผู้บริหารมหาลัยทุกที่ทุกคนก็บอกเหมือนกันว่ามันต้องมีการรับน้องต่อไปถ้าไม่มีการรับน้องเด็กใหม่เด็กเก่ามันเข้าสังคมไม่ได้เข้าสังคมไม่เป็นจะต้องแล้วจะป้องกันเรื่องนี้ยังไง
ต้องมองหลายๆมุมนะครับอย่างแรกเลยเนี่ยในเรื่องของความจำเป็นของการรับน้องเนี่ยเราจำเป็นต้องมีมากน้อยขนาดไหน
ครับ
นะฮะ คือเราอาจจะไม่มีการรับน้องเลยเนี่ยผมว่ามันก็อยู่กันได้นะแต่โอเคถ้าเราต้องลอมชอมหรือแบบว่า
อืม
เขาเรียกว่าอะไรคือ แบ่งครึ่งทางอะไรเงี้ยนะฮะ
ครับ
มันก็อาจจะต้องมีอยู่ในกรอบกฎเกณฑ์ที่ เรา ทำตาม สิทธิมนุษยชนแล้วก็ไม่ละเมิดกันอย่างเงี้ยครับแต่ทีนี้ในเรื่องของการควบคุมนะฮะอย่างที่บอกเลยก็คือว่าตอนนี้มันมีประกาศของทางกระทรวงของทางสปอ.ออกมานะครับเกี่ยวกับนโยบายในการทำกิจกรรมในมหาวิทยาลัยเกี่ยวกับการรับน้องประชุมเชียร์ต่างๆก็แต่ละมอก็คือผู้บริหารเซ็นกันหมดนะครับ
ครับ ครับ อืม
เซ็นจริงนะฮะแต่ว่าหลังจากเซ็นแล้วเกิดอะไรขึ้น
ครับ
แปะไว้เฉยๆหรือเปล่านะครับจริงๆแล้วมันก็ต้องมีคนเข้าไปคอยดูแลนะฮะจริงๆมันต้องมีระบบเลยว่า
อืม
นักศึกษาจะจัดกิจกรรมมีการขอ อนุญาตไหมว่าจะจัดกิจกรรมนะ
ครับ
ถ้าไม่มีเนี่ยทำยังไงถ้าไม่มีเนี่ยมควรที่จะต้องลงไปเป็นคู่กรณีกับนักศึกษาเองไหมเพราะว่าเขาใช้ชื่อของมใช้ชื่อคณะของมเนี่ยจัดกิจกรรมที่มไม่ได้รับรู้
อืม ครับ
มควรที่จะต้องลงไปดีลเองไหม นะฮะเช่นการฟ้องอาญาต่อนักศึกษาเองด้วยซ้ำ
อืม ครับ ครับ
คือบางทีมันต้องใจแข็งที่เราจะจัดการเรื่องตรงนี้ไม่งั้นถึงเวลาใครก็แอบจัดเอาได้อาจารย์ก็ไม่รับรู้อันนี้คือแค่
ครับ
step แรกเองนะฮะ
ฮะนี่เราได้ยินข่าวไอ้เรื่องรับน้องที่มันมีปัญหาแบบนี้มาเยอะผมจำได้ว่า2 ปีก่อนมันมีเรื่องขนาดรุ่นน้องคนหนึ่งเกือบจะจมน้ำตายคุณเอคงจำกันได้นะครับแล้วปีนี้มันก็มี
ประมาณปีก่อน
ใช่ไหมฮะแล้วตอนปีนี้มันก็มีเรื่องของการบังคับให้ลูกน้องรุ่นน้องที่เป็นคนข้ามเพศเนี่ยถอดเปลือยชุดชั้นในให้คนอื่นเห็นอะไรแบบนี้เนี่ย ในที่สุดเรื่องทั้งหมดนี้มันเป็นการคุกคามเสรีภาพคุกคามร่างกายมันเป็นเรื่องของความผิดทางอาญาด้วยหรือเปล่า
จริงๆถ้าให้พูดจริงๆนะมันเป็นความผิดทางอาญามันสามารถเอาโทษได้แต่บางทีเรา
มันคือการข่มขู่ชนิดหนึ่งใช่ไหมครับไม่งั้นใครจะไปทำไอ้พฤติกรรมทั้งหลายที่รุ่นพี่บังคับให้ทำ
ถูกต้องครับก็คืออะไรที่คุณไม่ทำตามสภาพปกติ แต่คุณทำเมื่อคุณถูกบังคับหรืออยู่ในสถานการณ์ที่รุ่นพี่น้องคุณนะอันนั้นจริงๆเนี่ยคุณสามารถที่จะไปฟ้องเขาได้ปัญหาที่ว่ามันจะมีการเจรจาล้อมชอกันนะฮะบอกว่าเฮ้ยเพื่อชื่อของมหาวิทยาลัยเพื่อเราไม่อยากให้มหาลัยเสื่อมเสียเห็นใจ
ฮะ
ผู้กระทำผิดบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะเจออยู่ประมาณนี้บนลูปท้ายสุดแล้วมหาลัยก็ยังเสื่อมเสียชื่อเสียงอยู่ดีเพราะว่ามันเกิดเหตุการณ์ขึ้นมาแล้วแล้วกลายว่า action ที่มหาลัยทำออกมามันไม่ชัดเจนมันไม่เด็ดขาด
อืม ครับ
การในทางกลับกันถ้ามหาลัย โอเค เป็นคนที่นำนะครับน้องคนที่ได้รับผลเนี่ย เข้าไปสู่กระบวนการทางกฎหมายเลยนะครับ จากน้องคนนั้นเนี่ยจะโดนแบบเพื่อน งุงยิงหญิงคือแบบไม่อาจจะแอนตี้หรืออาจจะรู้สึกว่าเขาทำให้มอเสียชื่อเนี่ยคือถ้าเกิดมอเป็นคนที่ทำเองนะครับ
ครับ
เขาจะไม่รับ feedback ตรงนี้เพราะว่ามอเป็นคนนำให้ทำแล้วสังคมก็จะมองมอว่าเฮ้ยมอเป็นคนที่ทำที่ถูกต้องแล้วนะ
อืม อืม ครับ
ที่จะปกป้อง ตัวนิสิตนักศึกษาของตนเนี่ยนะครับตามกระบวนการทางกฎหมายส
อืม่
วนคนที่ทำผิดก็ต้องได้รับผิดไปตามนั้น
ครับ คุณเอตามเรื่องพวกนี้มานานเนี่ยส่วนใหญ่คนที่ให้ข้อมูลกับคุณเอเป็น รุ่นน้องหรือเป็นรุ่นพี่ที่อยู่ในเหตุการณ์เพราะว่าภาพหลายอันที่คุณเอได้มาเนี่ยมันต้องเป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์ถ่ายมาให้
ส่วนมากจะเป็น คนที่อยู่ในเหตุการณ์บ้างนะครับแล้วก็เป็นคนที่บางทีเขาไปเห็นกลุ่มที่อยู่ในเหตุการณ์นั่นแหละอัพภาพอัพ
ครับ
status อะไรขึ้นบนโลกออนไลน์เนี่ย
อืม
เขาก็จะเห็นนะครับแล้วเขาเอามาให้เราดูเราก็ verify ข้อมูลนิดหน่อยแล้วก็ โพสต์ขึ้นนะครับเพื่อที่ว่าเอ้นี่มันเกิดอะไรขึ้น
ครับ แสดงว่ามันต้องมีคนที่ไม่เห็นด้วยกับเรื่องรับน้องไม่น้อยไม่อย่างนั้นเขาก็ไม่ช่วยกันเผยแพร่ข้อมูลผ่านทางเพจของคุณ
แน่นอนครับมีคนที่ไม่เห็นด้วยกับเรื่องรับน้องหรือเรื่องกิจกรรมของมหาวิทยาลัยเนี่ยค่อนข้างมากนะฮะในระดับหนึ่งเลยแหละคือเขามีปะปนกันอยู่แต่เขาไม่สามารถพูดออกมาได้ด้วยโครงสร้างอำนาจของนิสิตนักศึกษาภายในด้วย
อืม ครับ
ความสัมพันธ์เชิงโครงสร้างของ องค์กรภายในมหาวิทยาลัยเนี่ยบางทีเนี่ยการที่เขาจะออกมาพูดเรื่องพวกนี้เนี่ยมันเป็นไปได้ยากแล้วทำให้เขาเนี่ยเลือกที่จะเชื่อนะครับเพจเรามากกว่าการที่จะดีลกับองค์กรภายในเอง
ครับ มหาลัยสามารถเป็นความหวังในการปกป้องไม่ให้ลูกหลานของคนจำนวนมากที่เป็นเด็กปีหนึ่งเข้าไปเรียนเนี่ยถูกรุ่นพี่ข่มเหงข่มขู่ให้ทำพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมเนี่ยมหาลัยเป็นที่พึ่งของนักศึกษาได้หรือว่าไม่ได้เลยในเรื่องนี้
เบื้องต้นเป็นอะไรที่ตอบยากคงต้องแล้วแต่ที่ด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดจากที่เราสำรวจครั้งล่าสุดเนี่ย
ครับ
เราถามเขาว่าทำไมคุณถึงไว้ใจแอนตี้โซตัสนะครับก็คือหลักๆเลยเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาไม่ไว้วางใจ องค์กรภายในไม่รู้ว่าข้อมูลจะหลุดไปเมื่อไหร่การส่งข้อมูลอย่างส่งข้อมูลให้สภานะครับ
ครับ
บางที่เนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าคนข้างในนั้นเนี่ยเขา จะช่วยปกป้องข้อมูลเราได้ดีแค่ไหนหรือแม้แต่การส่งข้อมูลให้มหาวิทยาลัยเองเนี่ยคำถามคือเราไม่รู้เลยนะครับว่าองค์กรที่อยู่ข้างในเนี่ยเขา จะช่วยเหลือเราได้ชัดเจนมากน้อยแค่ไหนหรือดีไม่ดีเขาอาจจะกลายเป็นฝ่ายที่คอยที่ปกป้องหรือคอยถือหางกับกลุ่มรุ่นพี่พวกนี้ก็เป็นได้
ครับ ครับผมถามคุณเอคำถามสุดท้ายสั้นๆขอย้ำอีกทีหนึ่งคุณเอเสนอว่าเวลามีเรื่องแบบนี้รุ่นพี่ข่มขู่รุ่นน้องแบบนี้มหาวิทยาลัยต้องเป็นคนฟ้องร้องดำเนินการทางกฎหมายกับรุ่นพี่แทนรุ่นน้องถูกไหมครับ
คือควรจะเข้าไปเป็นโจทก์ร่วมเลยครับเพราะว่า
อืม
ถ้าเกิดกิจกรรมพวกนี้นะคือจริงๆมันมีหลาย step ถ้าเกิดกิจกรรมพวกนี้นะครับเขา ไม่ได้ขออนุญาตเนี่ยอันนี้คือเถื่อน 100% แล้วเถื่อน
ครับ
100% เนี่ยคือเขาเอาชื่อของมหาลัยคณะหรืออะไรพวกนี้เอาไปใช้เนี่ยจริงๆมหาลัยมีสิทธิ์ที่จะไปฟ้องร้องได้แล้วก็หิ้วน้องคนที่เขาได้รับผลเนี่ยไปทำด้วยแต่ทีนี้ถ้าเกิดกิจกรรมเนี่ยมันถูกขอแล้วมันก็ต้องมีอาจารย์ที่เป็นอาจารย์ที่ปรึกษาหรืออาจารย์ที่คอยควบคุมดูแลกิจกรรมทีนี้ก็ต้องไปคอยดูแล้วว่าอาจารย์เนี่ยเขาได้มาดูจริงหรือเปล่าเพราะจริงๆมันต้องมีคนดูคอยเฝ้าถ้าเกิดมีอาจารย์อยู่ตรงนั้นเนี่ยสมมติกรณีนี้เนี่ยมีคนขอนะแล้วมีอาจารย์อยู่นั้นผมเชื่อว่ายังไงก็แล้วแต่อาจารย์คงจะไม่ปล่อยให้เขามานั่งเลียหัวนมหรือว่ามานั่งจับอวัยวะเพศกัน
ครับ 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 ครับครับครับ
นะฮะ
ครับขอบคุณมากนะครับคุณเอครับ ขอบคุณมากครับนั่นคือคุณเอนะครับเป็นแอดมินเพจ Anti Sotus เสนอไว้ชัดเจนว่าเรื่องพวกนี้มหาวิทยาลัยจะต้องเข้ามาเป็นคู่กรณีไม่ปล่อยให้มีการรังแกหรือการกระทำซึ่งมันเป็นเรื่องอาญาชัดๆกับนักศึกษาอีกต่อไปเดี๋ยวช่วงหน้าคุยกันอีกเรื่องนึงครับคุยกันเรื่องเศรษฐกิจต่อสัปดาห์ที่แล้วผมคุยกันเรื่องเศรษฐกิจดิจิทัลของไทยและคุยกันเรื่องมุมมองคุณสมคิดว่าทำไมต่างชาติไม่มาลงทุนในเมืองไทยเดี๋ยวคุยกันช่วงหน้าว่าหนึ่งในเหตุผลที่ต่างชาติไม่มาลงทุนในเมืองไทยเพราะว่าเศรษฐกิจไทยมองแค่ในแง่ไหนมันล้างท้ายอาเซียนเยอะไปหมดเป็นยังไงบ้างคุยกันช่วงหน้าครับ มาคือว่าเมื่อเศรษฐกิจผ่านครึ่งปีแรกไปเราคงจะต้องมาคุยว่าสัญญาณของเศรษฐกิจของประเทศนะครับดูจากสิ่งที่เกิดขึ้นในครึ่งปีแรกไปจนถึงช่วงที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ไปจนถึงปี 2560 สิ้นสุดของปีแนวโน้มของประเทศไทยอยู่ในทิศทางไหนคุณสมคิดจาตุศรีพิทักษ์รัฐมนตรีรองนายกรัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจพูดไว้แบบนี้นะครับว่าเศรษฐกิจไทยตอนนี้ที่ไม่ดีเพราะว่านักลงทุนไม่ยอมมาแล้วก็ตำหนิภาคเอกชนว่าทำไมไม่ยอมมาผมเลยใช้วิธีแบบนี้คือดูหนังสือพิมพ์ของเพื่อนบ้านเราว่าในช่วง 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมาเขาพูดถึงเศรษฐกิจของเขาในแง่ไหนบ้างมันดีขึ้นหรือเลวลงมันฝืดเหมือนเมืองไทยไหมมีปัญหาเหมือนนักลงทุนไม่อยากมาเหมือนเมืองไทยไหมดูหนังสือพิมพ์ฟิลิปปินส์ดูหนังสือพิมพ์เวียดนามดูหนังสือพิมพ์ของมาเลเซียแล้วผมอิจฉาเขาเพราะว่าหนังสือพิมพ์ฟิลิปปินส์ก็ดีหนังสือพิมพ์เวียดนามก็ดีหนังสือพิมพ์มาเลเซียก็ดีเล่นประเด็นเดียวกันหมดว่าเศรษฐกิจของเขาฟื้นตัวแล้วนะครับหนังสือพิมพ์ฟิลิปปินส์พาดหัวชัดเจนเลยว่าเศรษฐกิจฟิลิปปินส์เนี่ยโตสูงสุดในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเศรษฐกิจเวียดนามบลูมสเบิร์กบอกว่าตอนนี้เวียดนามเข้ามาสู่ประเทศกลุ่มซึ่งการส่งออกสูงเศรษฐกิจ GDP โตระดับ 6% แล้ว ตรงกันข้ามหมดเลยกับประเทศไทยนะครับเพราะฉะนั้นเศรษฐกิจของเพื่อนบ้านเราไม่ว่าจะเป็นมาเลเซียไม่ว่าจะเป็น อินโดนีเซียไม่ว่าจะเป็นฟิลิปปินส์ไม่ว่าจะเป็นเวียดนามมีการส่งออกที่แข็งแกร่งขึ้นมีการเติบโตทางเศรษฐกิจที่แข็งแรงขึ้นตรงกันข้ามกับสิ่งที่ไทยพยายามบอกเวลาเรามีปัญหาเศรษฐกิจว่าเศรษฐกิจมันไม่ดีเพราะว่าเศรษฐกิจไทยเชื่อมโยงกับเศรษฐกิจโลกและเศรษฐกิจโลกไม่ดีเศรษฐกิจเราเลยไม่ดีตามแต่หากดูปฏิกิริยาสื่อของประเทศเพื่อนบ้านมันเล่าเรื่องตรงกันข้ามกับสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนั่นก็คือทุกประเทศเขาแนวโน้มเศรษฐกิจขยับมากขึ้นขยับมากขึ้นดีบ้างไม่ดีบ้างแต่ว่าส่วนใหญ่เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆลองดูตัวเลขเศรษฐกิจกันแบบนี้ก่อนก็ได้นะครับผมอยากจะให้ดูตัวเลขเศรษฐกิจแบบนี้เศรษฐกิจเวียดนามเป็นยังไงนะครับครึ่งปีแรกของปีนี้เศรษฐกิจเวียดนามเปิดเผยตัวเลขออกมาต้องถือว่าเป็นปีที่เศรษฐกิจเวียดนามเติบโตแบบน่าอัศจรรย์นะครับ GDP ของประเทศเวียดนามอยู่ที่ประมาณ 5.73 ดัชนีการผลิตอุตสาหกรรมเวียดนามอยู่ที่บวก 6.2 ยอดค้าปลีกสินค้าและบริการบวก 10 สัปดาห์ก่อนผมคุยให้ท่านผู้ชมฟังไปนะครับว่าการเติบโตของภาคค้าปลีกไทยหลังปี 2557 3 ปีมาแล้วอยู่ที่ 3% แต่ของเวียดนามเขาบวก 10% ดีกว่าไทย 3 เท่านะครับปริมาณการนำเข้าโดยรวมอยู่ที่ 24 จุดนะครับ 24% สูงมากมาเลเซียก็คล้ายๆกันมาเลเซียคนไทยตอนนี้คุยกันนะคุยกันหนานะครับชอบคุยกันว่าเนี่ยลุ้นกันเลยว่าปีนี้ส่งออกไทยมันจะโต 5% คุยเรื่อง 5% อย่าคุยครับดูส่งออกมาเลเซียดีกว่านะครับจากปี 59 จนถึงปี 2560 นะครับปี 60 เศรษฐกิจมาเลเซียภาคส่งออกแท่งสีแดงนะครับโตไป 20% แล้ว เศรษฐกิจมาเลเซียภาคส่งออกโตไป 20% แล้วของเรายังคุยกันเรื่อง 5% อยู่แล้วตัวเลขมันเป็นแบบนี้ใครเขาจะเอาเงินมาลงทุนในประเทศไทยถ้าผมมีเงินกองจำนวนเท่ากัน 1,000 ล้านบาทลงในมาเลเซียภาคส่งออกโต 25% กับลงในไทยซึ่งภาคส่งออกโต 5% ท่านผู้ชมจะเลือกเอาเงินไปลงที่ไหนมาเลเซียในช่วงไตรมาสแรกเศรษฐกิจโต 5.6% นะครับดูจากปีที่แล้ว 2559 จนถึง 2560 ก็จะเห็นชัดเจนว่าเศรษฐกิจมาเลเซียโตขึ้นอย่างต่อเนื่องระดับ 4 ถึงระดับ 5% นะครับแล้วไม่รู้ว่าสิ้นปีจะโตถึงระดับ 6% หรือเปล่าเช่นเคยเศรษฐกิจไทยในช่วงปี 2-3 ปีที่ผ่านมาป้วนเปี้ยนอยู่ระดับ 3% ถึง 4% เท่านั้นงั้นชัดเจนว่าเศรษฐกิจเรามีปัญหาจริงภาคส่งออกของเราอ่อนแอจริงโดยภาพรวมแล้วการเติบโตของเรามีปัญหาจริงเงินทุนไหลเข้าของประเทศไทยชอบโม้ว่าของเรามันเยอะมากค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆแต่ถ้าท่านผู้ชมดู เศรษฐกิจฟิลิปปินส์ในช่วงที่ผ่านมาเงินทุนไหลเข้าจากต่างประเทศเข้าฟิลิปปินส์ถือว่ามหัศจรรย์มาก แล้วดูภาพรวมอย่างนี้เลยดีกว่าว่าภาพรวมในเศรษฐกิจไทยเป็นยังไง GDP ซึ่งเป็นเครื่องชี้วัดการเติบโตเศรษฐกิจไทยเป็นยังไง ผมเล่าให้ท่านผู้ชมฟังแบบนี้ว่าจากปี 59 จนถึงปี 60 เศรษฐกิจไทยนะครับสถาบันต่างๆระดับโลกไม่ว่าจะเป็น World Bank IMF ธนาคารเพื่อการพัฒนาแห่งเอเชียเขาคาดการณ์ GDP ประเทศไทยในปลายปี 60 นะครับจากนี้จนถึงสิ้นปีนี้เดือนธันวาคมว่ายังไงเราลังท้ายอาเซียนอีกแล้วผมไม่อยากเล่าเรื่องนี้แต่ตัวเลขที่สถาบันระดับโลกประเมินมันเป็นแบบนี้ฟิลิปปินส์เขาคาดการณ์ว่าจะโต 7% เวียดนามคาดว่าจะโต 6.3 ถึง 6.7% อินโดคาดว่าจะโต 5.3 5.4% มาเลเซีย 4.6 ถึง 4.9 แล้วนั่นนะครับคือประเทศไทย 3.5 ไทยโตต่ำกว่าฟิลิปปินส์1เท่าตัวในครึ่งปีที่ผ่านมาตัวเลขเป็นยังไงคำตอบคือตัวเลขก็มีปัญหาคล้ายๆกันคาดการณ์ว่าปีนี้ 60 ไทยน่าจะต่ำสุด ในช่วงสิ้นปี 60 แต่ว่า 59 ถึง 60 ตัวเลขทั้งหมดคล้ายๆกันนะครับดูตัวเลขทั้งหมดก็จะเห็นว่าไตรมาส 1 ของปี 59 ไตรมาส 2 ไตรมาส 3 ไตรมาส 4 และไตรมาส 1 ของปีนี้ไทยอยู่อันดับท้ายสุด ท้ายสุดแบบยิงยาวท้ายสุดแบบโงหัวไม่ขึ้นแล้วก็เป็นอย่างนี้มาเรื่อยๆตั้งแต่ปี 57 จนถึงปี 58 เพราะฉะนั้นตัวเลขเศรษฐกิจไทยมันสะท้อนความเป็นจริงของเศรษฐกิจไทยหลายอย่างว่า เศรษฐกิจเพื่อนบ้านของเราเขาค่อยๆขยับปรับตัวขึ้นฟิลิปปินส์มีเงินทุนไหลเข้าช่วยให้เศรษฐกิจดีขึ้นมาเลเซียส่งออกระดับบวก 20% เวียดนามมีการลงทุนต่างชาติเข้าไปมากขึ้นแต่ไทยไม่มีปัจจัยแบบนี้ดีขึ้นจากฐานที่ต่ำส่งออกขยับขึ้นจากฐานเดิมที่ต่ำตัวเลขเศรษฐกิจบวกขึ้นจากฐานเดิมที่ต่ำและเมื่อไปเทียบกับเพื่อนบ้านเทียบกับอาเซียนโดยการยังไม่ต้องเทียบกับพม่าหรือลาวเขมรเทียบกับประเทศที่เปิดประเทศใกล้ๆกันเราลังท้ายมาตลอดเพราะนี่คือสิ่งที่ต้องน่าวิตกกังวลในประเทศไทยการลงทุนภาคเอกชนมันไม่เกิดเมื่อไหร่การลงทุนภาคเอกชนจะเกิดคำตอบคือเมื่อแนวโน้มเศรษฐกิจมันดีสัญญาณเศรษฐกิจมันดีแต่หากการส่งออกเรามีปัญหา GDP เราลังท้ายอาเซียนแบบนี้ไม่มีใครเขาอยากจะมาลงทุนเพราะฉะนั้นนี่เป็นสิ่งที่ทีมเศรษฐกิจจะต้องหาทางแก้ให้ได้แก้ได้หรือไม่ไม่รู้เพราะว่าในตัวเลขทั้งหมดฟ้องว่าเราลังท้ายอาเซียนมา4ปีแล้วแต่หากแก้ไม่ได้คนที่จะเดือดร้อนคือคนจนคือคนชั้นกลางและคนชั้นล่างทั้งหลายในประเทศไทยติดตาม Overview ได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับเวลาเดียวกันนี้และวันจันทร์ถึงศุกร์ออกอากาศ Facebook Live พร้อมๆกันด้วยเวลา 1 ทุ่มตรงแล้วก็มีให้ดูย้อนหลังแล้วนะครับเพจ Voice TV Overview ครับสวัสดีครับ